อยู่ท่งนาพี่น้อง ท่งนาน้องบัวขวัญนี่ล่ะ <laughs> สิพาไปเบิ่งสระพี่น้องขุดไว้อะ เบิ่งกันว่าสิมีน้ำขังบ่ว่าซั่น ท่งนานี่ก็ได้กินข้าวย้อนหลายปีอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ให้เขาเจ้าเซาเฮ็ดนา เพิ่นก็เอาข้าวให้เฮากินนี่ล่ะ พอได้กินข้าวใหม่นำเขาเจ้า <laughs> นี่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งก็แห้งแน่เนาะพี่น้องเนาะ แห้งกระแด้งเลยเนี่ย เพียมาฮอดคูสาแล้วเพีย พู้นน้ำขัง มีน้ำขังอยู่ตัวละพู้น ตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดการเกษตรพี่น้อง ก็เลยขุดสระไว้ เฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสม ปลูกผัก ปลูกของที่เฮาอยากสิกินนะพี่น้องเนาะ หมุนเวียนแล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาตามกระเยิมไป เลี้ยงบักหอย เอาไว้ถ้าค้าถ้าขายมื้อข้างหน้า วางแผนไว้ สิได้พาลูกพาเต้า โออาวกลับบ้านเจ้าของล่ะพี่น้อง โอ้ น้ำหลายหลายพี่น้อง